3 2 1
เอ้า
เฮ้ยกูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้3 2 1
นี่มันรูปยังไงอะพี่ ใช้อะไรอะ
BOW อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคพี่เอาไปเอาไป
อีโมด
3 2 1 สวัสดีครับ Welcome to Albion นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสภาเวทมนต์นะครับผม3คนนะครับประกอบไปด้วยหมออินี่นะครับหลอนนะครับผมแล้วก็พอเถอะนะครับผมตอนนี้นะครับผม3สหายกายสิทธิ์พร้อมไม้คทาของพวกเขาจะออกไปผจญภัยกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเซตก่อนนะครับผมเซตที่ใส่มาก็โอ้โหโคตรจะเละเทะเลยนะครับผมก็จะอันนี้ก็จะเป็นไฟอะไรเนี่ยไฟเรียกอุกกาบาตมาจากท้องฟ้านะครับไล่ตั้ง 1.6 วินะครับผมนานครับผมก็จะตกมาอย่างน้อยแล้วก็มี curse แปะกะโหลกนะครับในการฆ่าแล้วก็มีรูดขาด้วยนะครับส่วนผมก็จะเป็น Witchwork Staff นะครับผมมี Black Hole ในการรวบนะครับไปทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
มา
ทำไมเหอะไหมนี่เสียงโคตรแมนเลยวะ
ไปเทคชายหรือว่าเทคไปดี
take เซ เอ็งจะไม่ take เหรอเอ็งก็โดนตำรวจสภาจับได้หรอก เราต้อง wind walk เข้าใจไหมเอาละเฮ้ยโหออกมาแล้วก็เจออะไรเนี่ยเจอคนนะเนี่ยเจอคอนะ ใส่เสื้อกากๆก็ไม่สนใจนะครับเราจะวิ่งไปทางนู้นเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ปาไปไอ้น้องปาไปเที่ยว เฮ้ยโอ้โห
ก็ให้ทีพาร์ทไปหรอครับ
ใช่ครับเอ้ยสภาเวทมนต์เฮ้ยมีแต่อาหารนะผมอาหารที่สุป
เอ้ย
เฮ้ย
มี
มีกล่อง coffer เอาแล้วทุกคน จังซี่มันต้องถอนโอ้ยเจ็บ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 
แล้ว
เฮือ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 พอเถอะพอเถอะพอแล้วโอ้ยสีเขียวมันจะได้สักเท่าไหร่วะ400
เนี่ยมาช่วยผม พี่ของผมได้ 35,000แต่ทั้ง
ผมได้ 555
36,000อะ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน
มันคุ้มไหมเนี่ยพี่ 555เนี่ย
โหสภาพ ไม่คุ้มเลย
กับตาย
400นู่นดูคนได้เป็นหมื่นเดี๋ยวขึ้นแบบหลักล้านมานู้นแล้วอ่ะ
แบบหน้า
กินอาหารรอก่อนนะผมเพื่อความอร่อยเหาะ ไล่เร็วขึ้นนะครับผมจาก 0.4 ก็เหลือ 0.3 นะครับ นี่มันคอนเทนต์บ้าบออะไรกันเนี่ยเราจะไปตีเนี่ยปะวะเข้าอวารอนเถอะวะพี่ว่าเราไปเกี่ยวคนอวารอนที่มันกำลังเล่นไอ้นั่นกันเถอะ
อุ้ยทำไมกดหนังเยอะเนี่ย
เฮ้ยเนมไม่เนมไปแล้วเนม
กลับมายังพี่ไปผมกลับมายัง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค
เอ็งต้อนน้ำลายแตะมาหน่อยนะเฮ้ยโอ้โห
กว่าจะได้โชว์
เฮ้ยโอ้โห กูจำไม่ได้เนี่ยใครเป็นหลอนใครเป็นอีนี่ โอ้มันหาคอนเทนต์ยากนะครับเนี่ย
ทำไมมันเงียบจังครับเนี่ย
นู่นนะไปนู่นดีกว่า
มันต้องรออีก
เรามากันครบแล้ว
เฮ้ยนั่นไงมีกล่องใหญ่ที่เดียว อีก5 นาที
ไป
บนขึ้นไป
ได้เวลาเล่นตลกแล้ว
มาแล้วคอนเทนต์ของเรา
เหนือต้องวิ่งเข้าไปเสกอุกกาบาตพี่วิ่งเข้าไปรวบต้องจังหวะที่มันเปิดอะจังหวะที่มันกำลังจะเปิดก่อนเฮ้ยตรงนั้นมีคนแน่นอนเลย 8.1 เฮ้ยหมาชมพูหูเฮีย
กล่องใหญ่อีกประมาณ
เออว่ะกล่องใหญ่ของเราจะได้คนเหรอวะทิมเบอร์ท็อปเดลมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับหูกล่องมันอยู่ตรงบ้านเขาเลยนะครับทุกคน6
2 นาที
ถึง 15นะฮะจะไม่ยอมแพ้กันอย่างแน่นอนนะฮะตายเป็นตายไม่หลีกหนีอยู่แล้วนะฮะโอ้โห มาแล้ว โอ้ โอ้เซตเขาก็เซตเขา8เลยอ่ะทุกคนเอาไงดีอ่ะจำนวนเราก็น้อยอ่ะแต่ใจเราสู้อ่ะบอกตรง <laughs> นี่ของเขาก็มีกากาวันดีเซตกากาเหมือนกันแต่เขาเซตดีกว่าเราเยอะมาแล้วลองเล่นพี่เขาเลยเฮ้ยลงมาดิเห่าแม่งก่อนเลยเห่าแม่งก่อนเลยทุกคนดูดิเราจะเล่นกล่องไอ้อะแต่ว่าเราโดนเขาเล่นแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่เขามาแคปตึ้มเดียวนอนสลบสลายเฮ้ยเราจะเอาเปิดกล่องแล้วเราจะแคปกล่องอะ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยมีคนเลยฮะ แอบไหมแอบพี่วิ่งไปรวบอะแค่นั้นแหละพี่สิ่งที่พี่คิดเฮ้ยมันเข้ามาเช็คแล้ว ปาน้องเหนือ10 วิวิ่ง เอ้าไม่มีใครมาว่ะทุกคน
จริงเรื่องจริงเหรอเนี่ย
กูไม่รอแล้วเปิดเอาแต้มไม่สนใจอะ เปิดเอาแต้มเอาเงินนะครับ700,000นะครับผม กล่องเท่าไหร่ผมมองไม่ทันนะเดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะครับ
แสน
<laughs> อะไรอยู่เนี่ย <laughs> มันไม่มีใครมาว่ะทุกคน <laughs> มันไม่มีใครมาว่ะทุกคน หนีเร็วกลับบ้าน <laughs> เมื่อกี้มันมีเทียบ6เทียบ7เทียบ8แต่มันมีใครมามันกลัวระบอมหมอเฮ้ยเจอสภาเวทมนต์ปัญญาอ่อนบอมครับผม
ไป ได้กี่เอ็มกันนะพี่
700,000 กว่าเลย
ได้แค่400,000
ไปวับวับวับ <laughs> โอ้คนเยอะเกินไปนะครับจึงทำให้เราไม่สามารถโหลดคนได้เลยนะครับผม Legion Overcrowded นะครับผมก็คือคนเยอะโคตรเฮ้ยพี่ว่าไปแบบเดิมนั่นแหละประตูไปที่ไหนก็ได้
ประตูเดิมหรือว่าประตูใหม่
ประตูล่างอะประตูที่เองปิงอะ ไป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 พวกเราเฮ้ยมีกล่องเฮ้ย4 นาทีเฮ้ยกล่อง ปัง เฮ้ยเราลงมาตรงนู้นน่ะตรงข้างหลังกล่องนู้นน่ะมาเร็วเร็วนู่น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 15 วิแล้วเราก็เดินค่อยๆเดินพอ10 วิปุ๊บเราก็กินยาฮะพอวินบล็อกหมดปุ๊บเราก็กดรองเท้าแล้วก็คอมโบ ขอให้ทุกคนทำได้มาแล้วนี่ไงนี่ไงมา
ตรงไหนพี่อยู่ตรงหมูป่าตัวนี้ไหมตรงเนี้ย
หมูป่าหมูป่าหมูป่าเนี่ยหมูป่าหมูป่าที่ขี้ออกมาเป็นเห็ดอ่ะเห็นปะ
ใช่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 
<laughs> เอาแน่ครับผม2 กล่อง2 นาทีแล้วผมสภาเวทมนต์ <laughs> เอาละครับผมแฮร์รี่พอเถอะนะครับผมหลอนแล้วก็เฮอร์ไมนี่นะครับผมพวกเราเรามากินอาหารพร้อมกันกันเถอะ3 2 1นี่จะเป็นมื้อที่อร่อยมากๆอุ๊ยเอ็งยุ่งอะไรวะ นี่แน่ นี่แน่สกามันสกามันสกามัน <laughs> กลายเป็นหมูกระทะซะดีๆ <laughs> 1 นาที1
ที่เรา
นาที
จะได้ทำสิ่งที่เราทำที่เราอยากทำแล้ว
ข้าสามพี่น้อง ไม่ร่วมเกิดแต่ขอร่วมตายเรามี3 คนแต่เราไม่ได้สาบานกันส่วนท้อเราสาบานกันส่วนอะไรเนี่ยส่วนทาง
เนมก็จะมาแทน
เฮ้ยกล่องเหลือ1 นาทีแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็จะใกล้ที่จะแบบว่าแพนิคแดกแล้วนะครับผมตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยว่าครูดาววะนะเฮ้ยเฮียมาละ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 เห็นปะน่ะ เฮ้ยไม่เกี่ยวไปไปไปวิ่ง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 ไม่เกี่ยวกับเราวิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งนะไปไป
เออ
กินยาเป็นบล็อกกินยาเป็นบล็อก3 2 1กินยาเป็นบล็อก หายตัวหายตัวไปแล้ว วิ่งไปที่กล่องนะวิ่งไปที่กล่องนะ เตรียม3 2 1เล่น อะไรวะไม่มีใครมา <laughs> หนีแล้วเราหนีหนีเอาตัวรอดหนีเอาตัวรอด
โคตรเท่เลยอะพี่
โอ้แย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วย no oh oh God please no no God please no no wait wait oh wait wait oh wait holy shit wait wait โอ้ข้างหลังก็ใส่กันจะตายเลยเฮีย รอดนะครับผม
นี่สินะพลังเวทที่เรา
รอดนะผม รอดก็เฮียแล้วเข้าทางตันแต่ว่าขึ้นมาได้นะครับผม ลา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 ไอสองตัวนี้มาเปิดกล่องซะงั้นอ่ะคืออะไร เอาหลุดกล่องหมดเลย ไอคนพวกนั้นตีกันแทบตายเลยเว้ยเอาตายกันหมดเลยตอนนี้
ที่กันเอง
สภาเวทมนต์ของเราสูญสลายไปสองตัว นี่ก็เนาะยังสวยเลย มันอะยังสวยเลย
นี่แต่ความโล่งอะที่ผมเห็นตอนเรา
ตอนนี้เราก็ประกอบเซตอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปนะครับผมไปต่อนะครับ เพราะเรายังมีชีวิตอยู่นะครับพอตเตอร์ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ไปกอบกู้เพื่อนมากลับมาได้แล้วนะครับ
เอานะ
เอาอะไรอ่ะพี่
เหลือ
เอารอนใกล้สุดครับ
มันกลายเป็นคอม
กล่อง10 นาที
เฮ้ยจะได้อีกแล้วเหรอโอ้โห 4.3
จะได้เหรอมันจะบ้าหรือเปล่าฮะ6 ถึง 15ว่ะเฮ้ยเอ้ยคนเรียบร้อยโดน ลงดิลง
ครับพี่ตีมันได้ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยพี่ปิงอ่ะ โหโคตรแย่อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เอะอะก็จะทำเขาอีกแล้วนะครับ อีกอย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 ถ้าเราอยู่ตรงนี้เขาจะมาบอมเราแทนวะ <laughs> บ่อยครั้งที่ใจ
เอ้ยแต่ 6
เปิดออกไปไม่มองข้างทางยืนมองท้องฟ้า <laughs> ดูดิกูตะโกนได้เฮ้ยพี่ไปขอแอบในดันเจี้ยนนี้ก่อนแล้วกันนะ
ตรงไหนพี่ว่า ทีทันที
ข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างนอกเป็นไงบ้าง
ข้างนอกเลวร้ายมากพี่
เกิดอะไรขึ้นรายงานสถานการณ์มา
มีม็อบหนึ่งกำลังตีกัน
ฮะไอ้เหี้ยมแล้วมันจะไม่วิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผมแอบกันอยู่ นี่สมาคมกระดูกบัก
<laughs> กล่องใหญ่ กล่องใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม กล่องทองกล่องใหญ่
โอ้ ตายได้
กล่องใหญ่โอ้โห รักกล่องจึงปู
บอกแค่คิวเดียว
รักลูกตอนนี้กูจะร้องวิ่งมากล่อง
คิวเดียวพอ
แล้วสยองสยองสัน
แค่หนึ่ง
<laughs> ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาย
ทิ้งวอลเทคอะก็ทิ้ง
มัน space มัน space อีกไม่นาน we are dead because they space 16 ถึง 50 คน อีกไม่นานเราก็จะ dead อย่าให้มีใครวิ่งมาเห็นเราสักคน2 นาทีครับทุกคนผมรู้แล้วครับอีกไม่นานเราก็น่าจะตายครับแต่ขอสักศพเดียว
เดี๋ยวนะแม่นๆนะ
เออเอ็ง ต้องไว้ใจพี่ดิมันมาแล้วหนีเร็ว หนีเร็ว หนีเร็วมันมาแล้วหนีเร็วมันมาแล้ว มันหาเราเจอโอ้กล้องกูคุกกี้แมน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 เต็มไปหมดเลยนี่มานี่เร็วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกล่องอดแดกแล้วอดแดก
เขาไม่เอาผม
มันของเขาของเขากลับเข้ารูของเราดีกว่าโถ่เอ้ยเรามารอตั้ง15 นาทีนะครับสุดท้ายก็โดนเขาเอาไปนะครับจริงมันเป็นของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับผมหากล่องแล้วก็มันจะต้องมีสักกล่องที่เราจะสามารถบอมมันได้เว้ยอูลาลาลา
ดีอะ รารารา วันนี้เราได้สักคิวกันยังครับพี่
ยังไม่ได้สักคิวเลยนะครับวันนี้ได้แต่เปิดกล่องอย่างเดียว
ยังลืม จะได้กล่อง
โอ้นี่มันแบบบ้านนี่ว่ากลับเถอะไม่ได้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 คนตอนนี้เราเริ่มหลงเหลงนะครับผม
ไม่รู้ว่าบ้านงาน
เฮ้ยเสียงเด็กหาวว่ะได้เวลาไอพอมดตัวน้อยได้เวลาไปนอนแล้ว
พี่รู้ด้วยเหรอโอ๊ย
ไปพวกเราไปสำรวจสิ่งที่น่าสนใจกันสักหน่อยดีกว่าแล้วก็ค่อยไปหลับนอนกันเราออกไปแบบธรรมดาก่อนเราก็ทะลุไปอีกที่นึง
ผม สถานที่สุดท้ายแล้ว
ออกแบบนี้แล้วกลับบ้านนอนเลยก็ได้ครับผม
ถ้าเจอคนผมก็จะซัด
เอ๊ะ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 เฮ้ยงั้นไปดูกล่องก่อนก็ได้ครับผมถ้าอยากไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าแล้วไม่อยากนอนไปโดยที่แบบว่ายังไม่ได้สักศพนะครับ
จะวิ่งใส่ทันที
เอาสักกล่อง เราต้องได้สักกล่อง
เอ๊ะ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 โอ้โอ้นี่ไงกล่องนี่เลย แมปเวล6ได้อยู่ อาจจะมีคนมาแวะเล่นนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  นี่เสียงครูบาเลย ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
<laughs> เออครูบาช่วยจานเบียร์ด้วยไดโนเสาร์เอากระโถนจานเบียร์ไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยเจอคน
ปะ
ขาวิ่งซูด
ที่
ยา นี่แน่ นี่แน่จิ้มจิ้มจิ้มมันไปละช่างมัน
โอ้ลงลง
เอากล่อง
ลงครับ
เอากล่อง เอากล่องแทนนะครับ
เล่นมาลงเล่น
มาดิลงเล่นนะครับจิ้มแม่งก่อนเลย
เล็ง
เฮ้ยเอ้า
เล็งคาวิ่ง คาวิ่ง
เลงขาวิ่งเลงขาวิ่ง ไป เอ็งจะไปไหนเอ็งบอกมาเอ็งจะไปไหน
ตายได้
เอ็งจะไปไหนมันตายมันตาย
พี่ต้อง สวย
ผมก็ตายอื้อ
โอ้ 500,000เอ็งตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
แล้วไปไม่เป็นไร
โดนหนีโดนฝั่ง
เก็บคืนเก็บคืนได้เก็บคืนได้เก็บคืนได้ มีของชิ้นเดียวแตกส่วนไม่รู้อะไร
หายตัว
น่าจะหัวไม่มันคืออะไรแตกผมไม่รู้ พี่กะลีรอดไหมไม่
พี่กลินซูลิง
แต่รอดเปล่า
รอดดิ
รอดรอด เฮ้ยศพนี้ยังไม่ได้ออก
วู้ฮู้ได้เซตว่ะน้อง
แจ๋วครับ
รีเกียร์คืนได้
อายเหนือไม่ตายว่ะเฮีย ไอเหนือเองโกงความตายเหรอวะนิสัยไม่ดี
ได้พี่ผมโกงความตาย
เบลอเฮ้ยเอามันบ้าเอามันบ้าเอามันบ้าน้องเหนือเล่นมันเปล่า เล่นมันเล่นมันเล่นมันเดี๋ยวพี่จะเล่นมันพี่เล่นคาร์วิงซอสเดี๋ยวพี่จะเกี่ยวมัน เอาดิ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 ได้ยัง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 
ไม่มีเอ็น ไม่มี มาตัดเลยไหม
ซัดเลยซัดเลยเล่นไฟเล่นไฟซัดมัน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  นั่นแหละมันโดนคลิปตีอยู่มันโดนคลิปตีอยู่
สแปมสแปมสแปม
สแปมไปเลยสแปมไป
สแปม เฮ้ยผมโดนขัด
เอาดิเอาดิเล่นมันเล่นมันเล่นมันได้นี่ไงอินตลับแล้วพี่คิดไปแล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้โย่700,000เฮ้ยคาถาหมีแตก I'm crying oh my god get back get back get back เขานั่นเขากลับมาครับผมเขากลับมานะครับ เขากลับมานะครับเราจะหนีฮะเราจะหนีเราจะหนีเราจะต้องหนีนะครับ เราได้นะครับเราจะไม่เล่นต่อนะครับน้องเหนือเราติดเอารอเราจะวน
เซตของ แตกอะ ไม่ติด
แยกๆกัน ไม่ติดจริงเหรอ
อ่ะพี่
แจ๋วจังดีจังวิ่งเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยว ต้องนะ
มีแค่หัวเอาเนื้อที่แตก
ไปแล้ว สภาเวทมนต์มันแปลกๆนะเนี่ย
อันนี้
โอ้โหสุดยอดนะครับจังหวะนี้อ้าวชิปหายแล้วโดนเกี่ยวนะครับ
ยิงบอลนี้
จริงครับผมจริงจริงจริง อ่าน เกี่ยวไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าผมรีบที่จะกลับบ้าน เขาเกี่ยวผมจริงๆด้วยแล้วเขาดักเกี่ยวผมเลยทุกคนเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย เอาละครับผมเราก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับกับการเล่นสภาเวทมนต์นะครับหลังจากที่เราฆ่า
แหมพี่
<laughs> อีโต้มอนเสร็จแล้วแล้วก็เอาอีโต้มอนมาตัดต้นไม้ต่อเลยนะ โอเคครับเสร็จแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่าเราก็จะไปพักผ่อนกันแล้วนะครับทุกคนขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายลาก่อน เย้ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ <laughs> นี่แน่นัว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 